ป๊าดตัว ป๊าด ป๊าดปลาขวาพี่น้องเอ้ยไหลดิ
มันมันตกพี่น้องพี่ เอ้ยแม่นี่แม่ แม่นี่สองแสนเลยนี่แม่นี่
สวัสดีครับผมท่านผู้ชม ผมปอนะครับช่องหนุ่มมาร์ค Channel ครับมาพี่น้อง พามาเบิ่งเพิ่นจับปลานะครับสะปลา มาบ่ทันเพิ่น มาฮอดบัดเพิ่นเสียนขึ้นแล้ว โอ้ถือว่าปลาหลายคักเด้อพี่น้อง โชว์ไหนโชว์ไหน ยกขึ้นเนี้ยสองมือเนี้ย <laughs> ปะเนียกปะเนียกกวกปลาเอาไปล้าง นี่นะครับ <laughs> มาชี้คมควายออกมาก็ <laughs> อยู่ใต้ ถือยังปักมืออยู่ห้องอุวาอุวาอยู่ นี่เด้อพี่น้องโอ้น้องบักใหญ่เลย เพิ่นว่าได้ปลา สี่หาลัง ปลาคอใหญ่ปลานิ่นใหญ่ปลาดุกปลาเข็งปลาเข็งตัวบักใหญ่ซ้ำฝ่ามือพี่น้องพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเบิ่งปลากระแยงก็หลายหลายเพิ่นว่า ในในกะละมังเต็มกะละมังเลยพี่น้อง โอ้คักเลย เดี๋ยวสางนี้แล้วไปเจออีกสางหนึ่งเลย อันนี้มาบ่ทันเพิ่นพี่น้อง โอ้ปลาไหลยัง แต่บ่น่าสิมีเอียนหรอกเด้อพี่น้องเพราะว่าสัน สั่ง ติดกับผ้าเลย โอ้ได้คักโอ้เนี่ยนะ มื้อนี้บ่ลงเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่ลงเด้อ เบิ่งเทิงปุ่นอบตต่อย คือไกลพุ่น ปะเนียกปะเนียก <laughs> เผาปลา ต่อย <laughs> ปลาแย่งหลายบ่เห็น เอาเด้อ <laughs> ย่างเหยียบปลา ลูกไปเสไว้แล้วดิ
เฮ้ยเจ้าปัว ชากัน
เต้
ปืนล่องฟังสั่งขวดเราโยงซี่นะ
โอ้คักเลย ประเดี๋ยวหัวบัว โป โปสูบอย่างเดียวมา โอ้คักเลยพี่น้องคักอีหลี ปลาไหลอีหลี เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศเพิ่นจับก่อนเด้อพี่น้องโดยพาไปเบิ่ง ที่เพิ่นจับแล้วโอ้หลายแฮงอีหลีอยู่ทางพุ่น อันนี้รอเพิ่นก่อนรอเพิ่นจับอยู่โอ้ปลาดุกปลาดุกมันตัวใหญ่แท้ โอ้ปลาดุกพี่น้องซ้ำแขนบ่หลุดล่ะ บ่หลุดบ่หลุด แต่ว่าเพิ่นว่าปลากระแยง หลายก็ปลาเข็ง
เลี้ยงแม่สามแสนครับ
แม่สามแสน โอ้มื้อนี้นั่งถึงหม้อง อืม บ่สะท้อนแสง ชัดแจ๋วเลย เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องโอ้ อันนั้นหมู่เพิ่นจับมาแล้ว คุยหญ้าขึ้น พดหญ้าขึ้นเอาหญ้าขึ้นโอ้ปลาหลายอีหลี ยอมอยู่ ปีนี้โอ้ปลาตองก็มีเด้อพี่น้องปลาตองก็มีเด้อปลาตอง ปลานิล ปลากระแยง ปลากอ หมู่นี้ ปลาดุก ก็มีกัน ตัวใหญ่พร้อม โอ้หลายแฮงว่ะ คักคักคัก นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ สูบสร้างจับปลา นั่นน่ะโดดแล้ว โดดแล้วโดดแล้ว เอ้ย มือหมุนหมด ปลาเข็งที่นั่นตัวใหญ่นั่น ดับเลยบ่ โตนั่นหยอกปลาอยู่นะ <laughs> เสียงปลานั่นตอนนั้นเสียงปลานั่นนะ <laughs> เดี๋ยวแล้ว แล้ว ฮะ ดับเครื่องก่อนพี่น้อง โอ้หมอน้ำเดือด คักเลยคักเลย ยกยกบ่ขึ้นดิ สับปะ ปาดปะ ที่นั่นต้นนานนั่นบ่เขียนไงนั่น เออนั่นนั่นละ อยู่เทิงเป็นโคตรตัวพี่น้องเขาว่า มองหันมองหันมองนี่มองนี่เพิ่นว่า พูดนะ มามาพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งในลังเลยบัดนี้ในถังในลังเลยบัดนี้ เสียหลายบัดไหนแต่ว่าในกะละมังนี่ เต็มกะละมังแล้วนี่ อ่าครับผม เอาครับพี่น้อง นี่ครับผมมาดูผลงาน ว้าตัวตัวนี้ไหม มามาพี่น้องมาเบิ่งในถังบัดนี้เบิ่งในลัง
ครับ
อันนี้แยกมันใส่เลยบ่เพิ่งจังไดนี่
พูดนี่ใส่ไงนะใส่ไง
โอ้
อันนี้ใส่กลาง
อันนี้ใส่กลางเลยพี่น้องปลาคอ ช่อนปลาช่อน นี่บ่ครับใส่ไงทางนี่บ่
แม่ใส่ไง
ปอดตัว ดูเลยครับ อือ หัวปลาไหม คือไร ปลาตัว ปลา คักเลยวะ ยังไม่ยางพันปล่อยได้ เย่พันลงเย่ชอบ ยังขอช่องนั่นดิ ปลาปลาขวาพี่น้องเอ้ยไหลดิ ต่างเดียวอันนี้ปลานิ่นปลาดุก
กินคือประมาณ
อันนี้ปลานิ่นกับปลาดุก อันนี้ปลา ปลาเข็งกับปลาสลิดเด้อนี่พี่น้องโอ้หลายแห่ง อันนี้ปลาเข็ง
เออมาจับพี่บ้านนะนี่ผู้หนึ่งที่นี่
โอ้คักเลย ถังหนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดลัง โอ้ปลานิล อื้อหือ จุบบาทเบิ่งกันนะ เออ สวรรค์ปลาด้วยเนาะ นี่นะครับพี่น้องโอ้เดี๋ยวหลายแห้ง มาอีกแล้วพุ่น <laughs> นี่แหละผู้อยู่เบื้องหลังพี่น้อง
อันนั้นมันยัง ปลาขาว นี่มือขัดปลาบ่แล้วเนาะ
โอ้ คือสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มัน จักช็อตก่อนนี่ เดี๋ยวให้จัดให้เดี๋ยว ใส่โชว์นะเปิดฝานะ
กี่เก้าครับ
โอ้ยอย่ามาฉีกก่อน
กี่เก้า
ฉีกก่อน ลุงที่มาฉีกลุงที่มาฉีกก่อน ว้าฉีกก่อนเลยพูดละถังเลยนะโอ้
ยกซอยข่อยนะ
ฮะ เอาเด้อพี่น้องเด้อหมองล่างตัว นะพี่น้องย่างปลาเข็งปลานิ่นไงนะครับกวน บรรยากาศนี่เก็บตกแล้วเมืดแล้วนะครับเมืดแล้ว
นี่กินจ้ามแข็งไง
นี่เอาไปต่อย
เฮ้ยสุดยอดแซ่บครับมาเอ้ยมันเด่นอะไร
ปลาเข็งไง
เบ้ยพูดอ่ะ
ปลาเข็งอีหยังก่อนฮะ
ถึงสิพี่
ว่าอีที่เจ้าว่าไหม
สองแสนแปด ไงครับ ไงก็เป็นปลาเข็งนี่แหละ
ยกยกยกหีบขึ้นมั้งยกยกยกหีบโชมนะ
มันมันตกไม่น่องพี่ เอ้ยแม่นี่แม่ แม่นี่สองแสนเลยนี่แม่นี่ อืมยอดเลย
เดี๋ยวคลิปไหนพอกันอยู่สางไอ้ต่อยเนาะพี่น้องสางนั้นสางนั้นกับที่เด็ดกัน เอาสำหรับคลิปนี้ก็ พอกันพี่ครับนะครับอ่าสวัสดีครับผม